อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เพื่อนทุกคนนะคะวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาโชว์ Cinnamon Roll Collection ของเฟย์นะคือเฟย์เป็นติ่ง Cinnamon Roll เลยก็ว่าได้นะคะ รู้จัก แก๊ง Cinnamon เนี่ยทุกตัวนะคะเดี๋ยวลองไปดูเฟย์ไล่ชื่อ Cinnamon กันดีกว่าสำหรับพวกสำหรับตัวเด่นเลยก็คือ Cinnamon Roll นะคะ Cinnamon Roll เนี่ยจะมีเพื่อนชื่อว่า คาปูชิโน่มอคค่าเอสเปรสโซ่ชิฟฟ่อนแล้วก็มิลค์ค่ะมีทั้งหมดหกตัวนะคะเฟย์ก็จะมารีวิวชินนามอนมอคค่าแล้วก็มิลค์ค่ะ ก็ตัวแรกนะคะจะเป็นชินนามอนนั่นเองนะคะ น่ารักมากเลยอะ slow ด้วยนะคะ มี tag ด้วย อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะมันเคยมีรุ่นเก่ามานะคะ แต่รุ่นเก่าเนี่ยหาซื้อไม่ได้เนาะไม่งั้นจะเก็บแล้ว ต่อไปเป็นมอคค่านะคะมอคค่าก็เคยมีรุ่นเก่าเหมือนกันค่ะ แล้วเฟย์ก็เคยมีมอคค่ารุ่นเก่าด้วยนะแต่ว่าปล่อยไปแล้ว และตัวสุดท้ายจะเป็นมิลกี้นะคะมิลกี้ไม่เคยเป็นสกุชชี่มาก่อน มิลกี้ slow มาก คือเฟย์นะคะอยากให้ทางซาริโอเนี่ยทำออกมาครบเซตหกตัวเลยนะมันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเพราะว่าเฟย์ชอบทุกตัวเลยแล้วเฟย์ก็มีของสะสมที่เป็นชินนามอนเยอะมาก ก็เลยอยากให้เขาทำออกมาครบอะแล้วได้ข่าวว่าชินนามอนเนี่ยจะมีรุ่นใหม่ออกมาอีกนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะใครที่เป็นติ่งชินนามอนอย่าลืมคอมเมนต์นะบ๊ายบาย